ไปดูน้องปลายอายุ สิบแปด ปีอาสาสมัครของเราตะกี้นี่ดูก่อนว่าตะกี้นี่เธอเรือนร่างเป็นยังไงแปลงโฉมแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ขอเชิญพบกับน้องปลายครับเชิญครับ อ่า เอาละฮะดูนะฮะดูสิตะกี้นี่คนละคนเลยมาฮะเปลี่ยนเสื้อเท่านั้นเองไม่เห็นยากเลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายเอาไปดูหน้าตาเธอเป็นยังไงก่อนแปลงโฉมตะกี้นี่เป็นยังไงครับน้องปลายเมื่อสักครู่นี้นี่ อ่าก็เรียบเรียบสาวบ้านๆธรรมดาออกหมวยนิดหน่อยนะฮะ ทีนี้หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปสวยโดยไม่ต้องผ่าตัดศัลยกรรมเธอเป็นอย่างนี้ครับเปิดเลยน้องปลาย เป็นไงล่ะ แม่ เป็นไงช่างกล้องตะลึงกันหมด ตะลึงกันหมดทั้งบางเลยช่างกล้อง อดูทั้งสองท่านเลยพร้อมๆกันแล้วก็ดูภาพ ดูภาพเมื่อสักครู่นี้ฮะดูภาพก่อนก่อนแต่งอีกทีหนึ่งครับยืนคู่กันก่อนแต่งกับหลังแต่งฮะนี่ครับนี่ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นอย่างนี้ เหลือเชื่อไหม <laughs> อ้าวขอคุยด้วยนะครับคุณวดคุณวดอายุสามสิบห้าเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
อ่าไม่มีอาชีพอะไร
ไม่ค่ะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านค่ะ
เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านลูกกี่คนครับ
สองคนค่ะ
ลูกสองคนลูกอายุเท่าไหร่ละตัวเด็ก
สิบขวบกับ เจ็ดขวบค่ะ
สิบขวบกับเจ็ดขวบนะฮะก็สวยได้อย่างนี้เคยคิดทำศัลยกรรมไหมครับคุณมด
ก็เคยคิดเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
นี่ <laughs> ไม่ต้องใช่ไหม
ค่ะ
อืมไปเจ็บตัวอย่างคุณคุณคุณนก
เพราะว่า อืม
ไม่เอาเนาะ
<laughs> ไม่เอาแล้วค่ะ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้าไปเนี่ย ยังลบออกได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนคิ้ว ไม่ไม่สวยอย่างเงี้ยเราก็สามารถลบได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไปสักวันหนึ่งแบบหน้าเราเล็กขึ้นมา มันจะแก้ไขไม่ได้เลยอะค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็น่ากลัวด้วย
เฮ้ยเขียนคิ้วสามมิติสวยนะเนี่ยของเขาเนี่ย เป็นเส้นๆเลยสวยอะเอาไหม
<laughs> อ๋อไม่ค่ะ
<laughs> เส้นเจ็บมากไหมคุณนกเขียนคิ้วสามมิติ เจ็บไหม
ก็นิดหน่อยค่ะเหมือนยิงเลเซอร์
เหมือนยิงเลเซอร์
ใช่
แต่มันต้องทำไปต้องกี่กี่พันเส้นเนี่ยฮะสามมิติมันก็อย่างที่ว่านะฮะมันต้องทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับเออทำอยู่นานไม่กี่ชั่วโมง
เอ่อประมาณสองชั่วโมงค่ะรวมดีไซน์แล้ว
โดมออกแบบแล้ว
ใช่
แต่แน่นอนว่าคิ้วสวยอ้าวเราไปคุยกับน้องปลาย น้องปลายอายุสิบแปดปีเป็นไงบ้างเคยคิดทำศัลยกรรมไหมน้องปลาย
คิด
เคยคิดเอาคิดแง่ๆอยู่แล้วเหรอ จริงป่ะอยากทำจริงป่ะ
จริงๆเลยอยากทำ
แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้อยากไหม
ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
<laughs> ไม่ต้องใช่ไหม
ใช่ใช่คือเห็นพี่เขาแต่งหน้าแล้วคือแบบเทคนิคเขาแบบสวยอะ
อืม
ตาปลายนี่แบบไม่มีชั้นอะเขาก็ ทำให้มีชั้นได้
เออฮะ
ดั้งอย่างเงี้ยเขาก็ไล่ให้มีดูเด่นขึ้นได้ค่ะ
อืมอายุแค่สิบแปดนะครับตาไม่มีเล่าเต็ง นะฮะ ตอนนี้สองชั้นครึ่งครับมีชั้นลอยอีกต่างหากนะครับเออเดี๋ยวนี้แล้วก็มีขนตานี่ใส่ใส่ขนตาปลอมขนตาปลอมตอนนี้ก็เป็นที่ฮิตมาก
ใช่
big eye เข้าไปอีกนิดหน่อย
นิดหน่อย
นะฮะ big eye นี่ก็ต้องใช้ของดีนะครับอย่าเที่ยวไปซื้อคู่ละยี่สิบ สิบห้าบาทเวลาเขาลดครึ่งราคานี่อย่าอย่าไปซื้อโดยเด็ดขาดนะครับซื้อของดีแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่าใส่ตลอดเวลานะครับสวยได้โดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมก็ได้ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณมดและน้องปลาย สวยไหมนก สวยเนาะ
สวยค่ะ
เห็นไหมฮะว่ามันก็เป็นได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เออเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคนโดยทั่วไปว่าจริงๆแล้วอยากจะทำอย่างนี้ถ้ามีตังอยากเจ็บอยากเสี่ยงก็เชิญแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อย่างนก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าถือว่านกโชคดีมากจริงๆที่ที่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
นก
คุณผู้ชมคะ อย่างที่คุณวิทยวัฒน์บอกไว้ว่าเหรียญมีสองด้าน นี่คือด้านดีของเหรียญ แต่อย่าลืมด้านร้ายของมัน ตามที่เราได้นำเสนอไปแล้วกรณีของคุณตั๊กที่ทำศัลยกรรมผิดพลาด จนชีวิตพังทลายกลายโฉมจากสวยใสไปเป็นอัปลักษณ์ ไม่กล้าแม้จะออกจากบ้านเป็นเวลา สองถึงสาม ปี ซึ่งบัดนี้ชีวิตของคุณตั๊กกำลังอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่ติดต่อเข้ามาให้ความช่วยเหลือหลังออกอากาศ และแน่นอนค่ะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เราจะนำเสนอต่อไปค่ะ
แต่จริงๆศัลยกรรมมันก็มันก็ไม่ได้ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ของหน้าเรานะคะจริงๆมันก็อยู่ที่เมคอัพด้วยแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม แต่งหน้าเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็สวยได้เป็นดังดาราคิดให้ดีนะครับสำหรับท่านที่จะทำศัลยกรรมแบบนี้เราไม่ได้สนับสนุนแต่มันก็เป็นไปได้อย่างนี้เช่นเดียวกันแต่ก็เป็นไปได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัว
ใช่ ค่ะ
เอาละครับต้องขอขอบคุณช่างแต่งช่างแต่งหน้าของเราวันนี้ฮะขอเสียงปรบมือให้กับช่างแต่งหน้าที่แต่งให้กับทั้งสองคนตะกี้นะฮะคุณโป้งวีรวุฒิศรีทูปครับฝีมือดีมากคุณโป้งเก่งครับ และแน่นอนคุณนกสาวสวยคนนี้อายุเพิ่งจะน้อยๆเองอายุเท่าไหร่ปีนี้
ใจยี่สิบสามแล้วค่ะ
จะยี่สิบสามนะครับก็สวยได้แบบนี้ครับขอแสดงความยินดีขอให้ชีวิตราบรื่น
ขอบคุณค่ะ
และมีความสุขต่อไปนะครับคุณนกวันริสาเนมิราชครับขอบคุณมากครับ
แขนฮะ
ฆ่ากันตายก็ด้วยเรื่อง
โอ้ใช่ใช่มาจากไหนไม่รู้อีกคันสีขาวนี่มาเลยเสียบปากเขาให้
เฮ้ย
นะครับแบบหน้าด้านๆเลยทีเดียวนะฮะเท่ด้วยนะฮะ
เฮ้ย จนป่านนี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับยังอยู่ในรถนะฮะ
ยังอยู่มั้งครับป่านนี้ นะฮะ